สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม ROV วันนี้ผมเล่นเป็นตำแหน่ง offlane สกัดนั่นเอง
Prepare to engage. I need help.
Try me, I dare you.
มาดู buff แดงก่อนนะ เดี๋ยวโดนเวทสกิดไปทีนึง เจอเป็นอันเลนฮะ คิริโตะนั่นเองค่อนข้างสู้ยาก โอ้โหโดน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 โอ้นี่เวลหนึ่งนะเนี่ยอุ้ย combo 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 โอ้โห เกือบตาย เกมนี้ผมหลังป้อมแน่ๆ
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ขนาดยัง ไม่มี ulti เนี่ย ด้านบนโดนก่อนนะฮะ first blood
Blood.
ผมก็ทำอะไรไม่ได้ฮะ ตัวค่อนข้างแพ้ฮะ
Enemy double kill.
อ้าว double kill แล้ว สถานการณ์ค่อนข้างเริ่มแย่ เห็นไหมฮะ สู้ไม่ได้เลย หลังป้อมยังไงครับเกมนี้ ทนๆไปก่อน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
เหมือนเขาจะไปเอาคลิปในป่าแล้วครับ ไปวัดกับเขาไม่ได้ต้นเกมอะ แอบไป รอให้ป่ามาช่วยดีกว่า เราเล่น offlane ก็พยายามอย่าตายหรืออย่าแจกเยอะก็พอแล้ว รอบนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าเกาะนะฮะ ไม่เอาเป็นกันสถานะ
Dragon and Slayer have appeared.
เหมือนเพื่อนผมจะมาซ้อนนะ แต่ว่าไม่รู้ไหวหรือเปล่า เคลียร์ไปก่อนดีกว่าฮะ เกาะสะท้อนไป
Retreat!
อุ้ยหนีดีกว่า โอ้นาตายามาฮะ โอ้ยมาทำไม นี่
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตัวเดียวก็สู้ไม่ได้แล้ว อันนี้มา 2-1
Our Slayer Lane Tower is under attack.
ใจเย็นครับใจเย็น เล่น safe safe
An enemy has been defeated.
แล้วก็คอยไปกันกลางให้เพื่อนบ้าง
Dragon has been defeated. Retreat! Slayer has been defeated.
ได้ไหมได้ไหม เอาก่อนเลยอลิสปุ้ม
You have defeated an enemy.
ได้ไปครับถึงตัว หนีก่อนหนีก่อนไม่ไหวขอถอยก่อนไม่บวกนะไม่บวกไม่บวก โอ้โห โหจริงๆดูเหมือนว่าด้านบนทีมผมจะมี ปัญหากันเล็กน้อย เกี่ยวกับการเลือกตัวเลือกตำแหน่ง ดูแลตัวเองเอาแล้ว
Ally has been defeated.
เกมนี้รู้สึกว่าเริ่มมา อย่าบอกว่าจะทะเลาะกันแล้วโยนกันนะ อันนี้ผมจะล่อก่อนแล้วกันนะ เหมือนว่าเพื่อนจะมาซ้อนผมด้วยปล่อยก่อนแล้วกัน
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ให้ เขาลง skill ลงผมก่อน 3-1 3-1 3-1ต้องได้ต้องได้โอ้โหรอด ตัวมันโกงจริงๆฮะคิริโตะ ผมไม่รู้นะว่าเขาพิมพ์อะไรกันนะเพราะว่าผมก็อ่านไม่ทันเหมือนกัน ก็กำลังบวกอยู่ฮะ เอาแล้ว จังหวะนี้ครับอาเลนไม่อยู่ รีบเก็บป้อมเลยกันนะ อ้าว carry
Destroyed a tower.
carry ลงมาทำไมเนี่ยเพื่อน เหมือนว่าด้านบนจะไม่ไหวนะ สงสัยผมต้อง คอยประกบช่วย carry แทนนะ
Our middle lane tower is under
เอ้ยโอ้โหด้านหลังเข้า โอ้อาเลนเอายันป้อมเลย
An ally has been defeated.
อลิสโอ้โห
An ally has been defeated.
เอลสูซ้ำอีก skill เขาค่อนข้างครบฮะ ตึงเลยเกมนี้ตึงจริงๆ
Our middle lane tower is under attack.
ไม่น่าทันนะเสียป้อมกลางแน่นอน
Your tower has been destroyed.
อะไรเนี่ยแล้วไม่ออกล้างล่ะ ล้างนี่ item ล้างใช่ไหมฮะ ผมก็ยังไม่ค่อยรู้ item สักเท่าไหร่ อุลาดอุลาดตามร่างเงาตามร่างเงา ได้ไหมได้ไหม ขอเคาะหน่อยเคาะอม
You have defeated an enemy.
execute ก็ได้ นาตายา โอ้โหทำไม
Enemy ultimate.
เวทมันแรงจังวะ
An enemy has been defeated. Enemy double kill.
เอลสูเก็บ2เลยฮะ คมยิงเอลสูตัวนี้ ผมต้องเล่นสายถึงฮะรอบนี้
Tower.
ตอนแรกว่าจะออกจอกอ
Dragon has been defeated.
ตกกลางรอดไหม เฮ้ยสวนได้
Enemy has been defeated.
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
อ้าว
Enemy bloodbath.
โดนเอลสูซะงั้น
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ตอนนี้ป่าผมแบกอยู่นะฮะ ป่าค่อนข้างเล่นเก่งอะฝากความหวังไว้ได้ เดี๋ยวผมไปอ้อมก่อน
An ally has been defeated.
อ้อมหลัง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  ขอสักตัวอลิสก็ได้
You have defeated an enemy.
เอาดากันไหมเดี๋ยวแทงให้ ดาร์กไหมครับดาร์กไหมดาร์กไหม
Retreat.
เหมือนเพื่อนบอกว่าถอยนะเดี๋ยวผมถอยแล้วกัน ไปห้าวไม่ได้ฮะสู้เอเลนไม่ได้ เดี๋ยวจบเกมนี้ผมต้องไปฝึกเล่นคิริโตะบ้างละ
Dragon and Slayer have evolved. An enemy has been defeated.
ตรงกลางบวก ดันได้ไหมโอ้อลิส
Cannoneers have spawned.
นาตายานาตายาเดี๋ยวผมไปอ้อมก่อน นาตายา สักทีหนึ่ง
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
Retreat!
ใครคิวก็ได้ไม่ว่ากันนะขอชนะก็พอ อันเลนเขาออกเจาะเกาะขี้เหรอ ผมจะยืนอยู่ไหวไหมเนี่ย เอาอะไรดีเน้นถึกไปเลยแล้วกัน
Keep an eye on Slayer.
I'm getting very, very angry.
Holy Dragon has been defeated.
ขอดันคลิปก่อนเดี๋ยวไปซ้อนเดี๋ยวไปซ้อน มูลาดมูลาด ตามร่างเงาตามร่างเงา เคาะไปทีนึงปุ้มอติโอ้โหสไลด์รอด อ้าวเขากลับมา
Onslaught.
ทำไมเดี๋ยวเพื่อน
An enemy. Attack the enemy tower.
ขอลอยป้อมหน่อย อุ้ยเจออลิส เอาป้อมเอาป้อมขอสักหน่อย เอลสูโอ้โห เอลสูเริ่มเจ็บแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนเขาพิมพ์อะไรอะอ่านไม่ทัน
Destroyed a tower.
ผมจะไม่อ่านแล้วกัน ดักดักดัก รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ จะได้ไหมเนี่ยเอ้าอลิส ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Someone needs a good pounding.
เสียดายดาร์กเมื่อกี้มากเลย
Our Sage Golem has not respawned.
มารีเลือดแล้วเอ้ยโดนโดนโดน เฮ้ยเพื่อนโอ้โหสตาร์นสวย เขาก็ล้างเหมือนกันว่ะ
Ally has been
ถอยไม่ได้แล้วก็ต้องบวก เอานาตายานาตายา ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
Dominating.
สวยเพื่อน
An ally has been defeated.
เหมือนจะไม่ไหวนะครับ carry เราโดนล้วงไม่มีคนกันให้เลย ผมก็รับไม่ไหวนะ
Legendary!
เฮ้ยป่า เอาเรื่องเอาเรื่อง
An ally has been defeated.
อ้าว
An enemy has been defeated.
พีชาไปตายด้านบนซะงั้น ตัดภาพอีกทีเลยแล้วกันฮะตอนนี้เอาดา เกมนี้ค่อนข้างยื้อฮะผมจะพยายามตัดให้มันสั้นแล้วกัน รอบนี้ได้
Dark Slayer has been defeated.
ผมได้ละ ปล่อยกลางแล้วกัน
Dark Slayer has been summoned.
ขอเคลียร์คลิปก่อน จะได้ไปรวมกับเพื่อนนะ
Try me. I dare you.
เหมือนจะมีประเด็นอ้าว
An ally has been defeated.
เมดไปก่อนแล้ว มาเข้าหลังให้ เอามูลาดก่อนเลย
You have defeated an enemy.
ถอยครับถอยถอยตั้งหลักแป๊บนึง ได้ไหมได้ อ้าวนาตยาเซซี่
Double kill.
อาริตอ โอ้โห3รับอยู่รับอยู่ บวกอยู่บวกอยู่ชนให้ชนให้ชนให้ โอ้โห ผมก็ว่าผมค่อนข้างถึกแล้วนะยังไม่ไหวเลย กลับบ้านแป๊บ ได้ไหมป้อมกลาง ยิงนิดเดียวทีเดียว โอเคได้ไป
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
Experience true pain!
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เอาเฮ้ยสลิมโอ้โห
An ally has been defeated.
ทำไมห้าวจังเลยเพื่อนไปคนเดียวเลย
Fist of Fury!
มีประเด็นมีประเด็น
An enemy has been defeated.
นาตยา นาตยานี่มันสโลว์ดีจริงๆ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
คือ
Enemy double kill. Legendary.
โดนดาบคู่ฟันไม่พักเลย แต่ป่าแล้วนี่สเต็ปดีเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกเหมือนว่าเกมนี้จะยังไม่ตายแล้วนะถ้าผมดูสกอร์ไม่ผิด นั่นไงคิวไป 90 เดี๋ยวทำไม carry 07เนี่ย เหมือนจะบวกกันแล้วนะฮะตอนนี้ผมอยู่ไกลหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา เดี๋ยวไปรับ skill ให้ก่อน เอลซูโดน ไม่ไหวฮะกลับก่อน ไอ้ไหวมันก็ไหวแหละแต่ว่าเพื่อนเลือดน้อยละ มาครับหลังจากรีเลือดกันเสร็จแล้ว มูลาดไม่ใช่นี่มันอะไร โอ้ยนาฬิยา เต็มหน้าเลยเมื่อกี้ สวยสวยสวย โอ้โห คิกซี่นี่อย่างแรงเลย เหมือนเพื่อนจะเปิด dark กันนะครับ ตอนนี้เราต้องไปช่วยละ มาช่วยกันช่วยกัน จะโดนล้านไหมเนี่ย เฮ้ยเอลซูมา ได้ไปแล้ว มาเดี๋ยวเข้าไฟให้ ชนอยู่ชนอยู่ เหลือ2ตัวเหลือ2ตัว มูลาดมูลาดได้ไหมเคาะหน่อยเป้ง คิกซี่ได้ไม่เป็นไรเอาไปเลยเพื่อน ล่างก็แตกแล้วป้อมกลางก็ได้ เดี๋ยวผมไปเหยียบแถบให้เพื่อนก่อน ป่าเราจะได้ล้วงง่ายๆ ทันอยู่นะ2ตัวยังไม่เกิด มาคลิปเข้าป้อมแล้ว เคาะป้อมเคาะป้อม สวยงาม ตอนนี้เราก็ได้3ทางแล้ว ตั้งหลักกันใหม่ เหมือนป่าจะคอทีมนะบอกว่าไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ก็จริงฮะตอนนี้เกมนำอยู่เราต้องค่อยๆไป อ้าวไม่ต้องรีบ แต่ว่าเพื่อนบวกแล้ว โดนโดน ขอก่อนขอหน่อยมูลาดมูลาด สไลด์หนี โอ้โหเดี๋ยว ทุก skill โอ้โห เฮือ ไม่ต้องรีบไปแล้ว3คน นี่ผมไม่ได้รีบเลยเนี่ย แต่ว่าเพื่อนบวกแล้วก็ต้องไปซ้อนน่ะทำไงได้ ไม่เป็นไรฮะที่เหลือแล้วก็ฝากป่ากับ carry ไป2ตัว damage ทีมเรา จบได้อยู่นะ ตัดภาพมาที่ Dark กันเลยครับ เกมเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรมากฮะค่อนข้างดูเชิงกันไปเรื่อยๆไม่ได้บวกกันมา 2-3 นาทีใหญ่ๆ ตอนนี้ก็มาเปิด Dark แล้ว ในป่ามีอลิส เขาจะมาลาด Dark นะไม่ได้หรอก มา3ทางก็3แล้ว แต่ก็ยากอยู่ดีฮะ ไม่ใช่ว่า3ทางแล้วเราจะได้เปรียบเสมอไปนั่นไง ไม่ทันขาดคำ carry โดนไป1มูลาดมูลาด
I'm getting very, very
ป่าน่าจะเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
angry.
เขาเล่นพิ้วมากเลย ปุ้มเอลสุ มึงแม่นเกิน โอ้โหอาเลน อาเลนนี่รัวๆเลย
Experience true pain!
นี่เกมนำนะเนี่ย จังหวะเกมเขาเริ่มมาแล้ว เอาละครับป่าผมเริ่มบ่นแล้ว จะมี ปากเสียงกันไหมวะเนี่ย เกมก็ยิ่งตึงอยู่ นั่นไงเริ่มมาแล้วครับคำแรกไม่รีบไม่ใช่เหรอ เอ้ยอย่าเพิ่งมาโยนกันนะโว้ยเล่นมาตั้งนานแล้วเกมนี้ อ้าวเรียบร้อย skill ปากเริ่มมีกันแล้วฮะ
Try me, I dare you.
ผมซื้อของแป๊บ โอ้โหป่า เอาละฮะตอนนี้เริ่ม สาดใส่ไฟกันเละเลย จะโยนกันไหมวะเนี่ย เรียบร้อยไม่หยุดไม่หยุด
Someone needs a good pounding.
แล้วแต่เลยเพื่อนๆผมก็จะทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้วกัน ดันคลิปสักครู่เหมือนตรงกลางจะมีประเด็นกันแล้วฮะ เฮ้ยสวยโอ้อาเลนได้แล้ว ตัวปัญหาตัวเดียวเลย
Experience true pain!
ได้อยู่ได้อยู่ ทีมยังไม่ได้โยนนะ เขาแค่ด่ากันเล็กน้อย แซะกันหน่อยๆ
Retreat!
ผมก็ล่อนาตาย่าไว้ฮะ ไม่ให้ไปหาทางทีมแล้วกัน จังหวะ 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 ได้ไหมโอ้ยคลิปก็เดินช้าจังเลย
Retreat!
เหมือนจะไม่ได้นะ
Shut down!
อ้าว ป่าผมตาย กลับเลยอย่างนี้
An enemy has been defeated.
เฮ้ย สลิมมันเอาอ่ะ
An ally has been defeated.
แต่เอลสูเขาเข้มกว่า ผ่านไป2-3 นาทีครับ ก็ได้แต่เคลียร์คลิปกันอย่างเดียว ตัดไม่ทีตอนตี dark เลยแล้วกัน
Has been defeated.
เอลสู เกมตึงจริงๆอะรอบนี้ ไม่รู้ว่าจะจบแบบไหน ผมก็ขึ้นไม่ได้นะ เราก็ทำได้แต่ว่า รอเขาเสียจังหวะ เดี๋ยวจังหวะมันก็มาฮะ ขึ้นอยู่ว่าใครจะเสียก่อน แต่ตอนนี้ผมใช้สมาธิก่อนแล้วกันนะ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยบวกบวกเนี่ยแหละจังหวะจบได้เนี่ย เอาหมดเอาหมด 2-3 ตัว เรียบร้อย ได้หมดได้หมดเดี๋ยวสู่ตัวเดียว โอ้โหมันต้องอย่างนี้สิ
An enemy has been
28 นาที ขอบคุณที่รับชมครับเกมนี้ตึงจริงๆดีนะเนี่ยทีมไม่โยน